อ่ะสวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะ ตอนสายๆมาเจอกัน หลายอาจารย์ที่แม่ครัวยังบ่ทันได้ลงพี่น้อง มื้อนี้ก็วันที่ยี่สิบสี่แล้ว เนาะ มื้อนี้วันที่ยี่สิบสี่แล้ว ยังหลายอาจารย์ที่แม่ครัวยังบ่ทันลง มาแล้วรอ รออยู่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอาแม่ครัวก็สิทยอยค่อยๆลงไปเด้อ อาจารย์ได้หลุด กะลงอาจารย์ได้เดินกะลง ให้เฮาพิจารณาเอาว่าแต่ละอาจารย์นี่ อ่าเดินดีเดินยาวบ่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ อันเดินดีเดินยาวหรือว่าเปิดตัวใหม่จังสีแม่ครัวกะ เว้าสู่ฟังอยู่ดิ ถ้าว่าเปิดตัวใหม่แม่ครัวก็เว้าสู่ฟังเนาะ วิ่ง วิ่งหกกับสี่วิ่งแปดกับเก้า เก้ามาเป็นบนบนมาเป็นล่างนี่มันหมายความว่าจั่งใด อ่ะ คลิปนี้ แม่ครัวสิพาไปเบิง งวดที่ผ่านมา วิ่งบนเงินแสน อ๋อ วิ่งบนเงินแสนเข่าที่เก่า วิ่งล่างหลุด งวดที่แล้ววิ่งบนเงินแสนเข่าที่เก่าวิ่งล่างหลุดเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เป็นบนเนี่ย เอา ตามกันสายวิ่งแม่ครัวเนาะ เอาแม่ประจิตกะมาแล้วเด้อ อดใจรอ เซียนแดงนครสวรรค์กะมาแล้วอดใจรอบ่เกินมื้อแลงมื้ออื่นเด้อพี่น้องเด้อ อ่าสิค่อยๆทยอยลงไป ให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งกัน ให้พี่น้องเฮาได้พิจารณากันเนาะ เอา คลิปนี้สิเบิ่งตัวเลขของ วิ่ง บนเงินแสนวิ่งล่างเงินแสนแม่ครัวเด้ เฮ็ดแล้วก็ฟ้าวลงโลดดิ หนึ่งกพ่อ หกเก้า ยังหลายอาจารย์ที่แม่ครัวบ่ทันได้ลงเนาะ เซียนแดงนครสวรรค์นี่ เพิ่นสิปล่อยเลขล่างก่อนเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นมีสูตรเลขล่างจับคู่ โอ้บ่หลายคู่เด้ วิ่งล่างเงินแสน สำหรับเลขลับเพิ่นขอขอบบุญขอบคุณเด้อแม่บัวมุ่นนั่นล่ะอ่าผู้ มีมาไล่น้ำใจให้แต่ละอาจารย์เนาะค่ะพี่น้องเนาะ เพิ่นดีใจหลายเพิ่นมีกำลังใจเนาะแม่บัวเฮามืออื่นเด้อ เพิ่นจะมาลง แม่บัวคนเดิมน่ะมืออื่น เพิ่นจะมาลงมาครบบนให้เฮา สำหรับอ่าอาจารย์เอาสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดรอ รอแม่บัว อ่ะรอเด้อพี่น้องเด้อ เอาเลขวิ่ง เอาเลขวิ่งแม่ครัว ไปเทียบกับหมู่เพิ่นล่องมึงในเด้อพี่น้องเด้อ เลขวิ่งแม่ครัววิ่งบนเงินแสนวิ่งล่างเงินแสนนี่ เอาไปเทียบกับหมู่เพิ่นเบิง อ่า ตัวเลขแนวทางสิถือใจท่านบอ รอบที่ผ่านมาเขาแต่บนดิพี่น้อง รอบที่ผ่านมาเขาแต่บนลักร้อย ล่างหลุด รอบนี้มาแล้ววิ่งล่างเงินแสนเจ็ดกับสามเอา หน่วยสิบไปได้เด้อพี่น้องเด้อ อ่ะวิ่งล่างเขาก็หลุดเนาะแต่ก็ถือว่าเข่าดีอยู่เด้ วิ่งบนก็เข่าดีวิ่งบนเงินแสนห้ากับศูนย์ เอา แคปหน้าจอกันไว้พิจารณากันเบิ่งค่ะพี่น้องสำหรับตัวเลขแนวทางของ แม่ครัว มาแล้วแม่ครัวฝ่าวเอามาสู่เบิ่งเด้อพี่น้องแม่ครัวกับบ่กักไว้เพราะว่าเพื่อไปให้พี่น้อง เอฟ ซี เฮา ได้ไปจับสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ได้ไปจับ อ่าวิ่งล่างนี่มีติดเกตติดสามเอาไปจับเด้อพี่น้องเด้อ ติดเกตเจ็ดกับสามเอาไปตัดเอาไปจับสลากเอาไปจับลอตเตอรี่ไว้ แต่ว่าแม่ครัวซื้ออะไรดิ แม่ครัวซื้อตัวไหนล่ะ แม่ครัวซื้อห้าเจ็ด กับ สามห้าแม่พี่น้อง สิแม่นบ่ เอาแม่ครัวซื้อเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ เอาแคปหน้าจอกันไว้พิจารณากันเบิ่งค่ะสำหรับตัวเลขแนวทางของวิ่งบนเงินแสนวิ่งล่างเงินแสนแม่ครัวปล่อยต่องวดพอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้วันหยุดดูคลิปแม่ครัวเนี่ยเด้อ สวัสดีค่ะ